เติมน้ำมันกันแป๊บนึง
เอายังไม่เติมน้ำมันอีก
กูซ่อมก่อนนะกูเนี่ยซ่อมก่อนนะ อย่าชนถังอย่าชนน้ำมัน
ถึงไหนละ
เฮ้ยคนข้างหลังยังไม่ได้ตามมาเลยนะ
เออรออยู่รออยู่
เฮ้ยใครวะเนี่ย เฮ้ยมันตามมาว่ะแก๊งออดี้ว่ะ
ทำงานดีอ่ะ
เฮ้ยเจอแก๊งออดี้ว่ะ เดี๋ยวไปรอข้างหน้านะ เฮ้ย
โ
โอ้ยใครไม่ขับรถเฉียว
โอ้โห
กูเกลียดมึงมากเลยที่ขับรถแบบเนี้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมึงฟิวกูเลยนะสัตว์ดีไม่ชนตูดกู
ดีนะไม่ชนอ่ะ ดูรอยรถดิ
โอ้ยเหี้ยโคตรเหี้ยเลย เฉียวนิดเดียวอ้าว อ่ะต่อต่อต่อ ต่อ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 
เราจะขับไปไหนวะ
เฮ้ยรอคนอื่นด้วยรอคนอื่นด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้า
บวกไหมบวกไหมอ้าว
อะไร
เอาไอ้เหี้ยรถคันม่วงแม่งเหินเลยสัส
จริงเหรอ
เออเมื่อกี้กูเห็นมันม่วงเลยเอาไอ้เหี้ยชนเสา มึงกลับมาดูก่อน
ก็ดูท้ายกูดิ
ไปกูอยู่ท้ายฮะ
เมื่อกี้เกิดอะไร
นำไปเลยนำไปเลยเดี๋ยวจะคุมท้ายให้ไปเลยไปเลย
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
ไอ้เหี้ยไฟม่วงไม่มีแล้วอะ ไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไป ให้มันนำไปให้มันนำไป รถมึงหมุนกัน
เหี้ย
ไฟม่วงขับไปแล้วแต่ไฟมันหาย
Run.
เหี้ยตำรวจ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 
ตำรวจเหรอ
ตำรวจตำรวจ
ดับเครื่องดิ ตำรวจมาตามหาเราเปล่าวะ
ไม่ใช่ตามหาเราตาม
หนีไปก็ไร้ประโยชน์ครับ
ไอ้เหี้ย
หนีไปก็โดนจับเปล่าๆครับ จอดเถอะเชื่อดิ หนีไปก็ไร้ประโยชน์
ไปจุดรวมพลที่ซ่อมเดิมเลย
ไปเลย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 
JTE 686หลบหนีการจับกุมยึดรถด่วน
ไหนตำรวจวะ มันไปไหนกัน เฮ้ยมันไปไหนนั่นน่ะไอ้คันแดงอ่ะไอ้รถเบียมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาจริงนะถ้ากูทำงานป่านนี้กูมีตังค์เป็นล้านแล้วอ่ะ ยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆเข้าร้านเข้าอู่
กูเข้าไม่ได้ไอ้เหี้ย
เย้ เข้าได้ว่ะ <laughs> กูเข้าได้ว่ะ
เขาบอกว่า
จบทริปจบทริป เดี๋ยวไปรวมกันอีกทีที่
ผมมาจบทริปไปก่อน
ที่กะกลางเมืองอ่ะ แต่ตอนนี้ซ่อมรถก่อน รถ
<laughs>
เดี๋ยวเอารถเข้ากาลาดไม่ได้ เพราะเดี๋ยวจะโอซีละ อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
หืม อยู่โกดังอยู่โกดัง มารับ
ครับ
หน่อยมารับหน่อย
เอารถเป็นไรอ่ะ
หาอยู่โกดัง น้ำเงิน
โกดังน้ำเงินไหนวะ
เออ
อะไรวะคุยกับใครวะ
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย
อยู่ไหนเนี่ย
โกดังน้ำเงินตรงกัญชาแถวๆกันทำกัญชา
ใครทำ
หมายถึง
เราไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยหนีตำรวจไง
แล้วเจอไหมตำรวจ
<laughs> หนีมาได้หนีมาได้
เอารถมาจอดที่ซ่อมรถดิมีไหม ตำรวจแถวนี้ไม่มีนะ
ไม่ได้ไอ้เหี้ยตำรวจเดี๋ยวมันตาม
เฮ้ยขอยืมรถนี่ดิรถแดงอ่ะผมไปรับเพื่อนตรงที่ปลูกกัญชามันหนีตำรวจอยู่ เดี๋ยวมาบอกเดี๋ยวมาบอก เดี๋ยวมายืมเออขึ้นมาเลย
เห็นเห็นก็
เอ้ยอยู่นี่อะไรเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เห็นกระดาษน้ำเงินปะ
กระลาขวาล่างอะนะ
เออ น้ำเงินตรงแถวๆกัญชาฝั่งตรงข้ามกัญชาเห็นปะ
กูเข้า เห็นแล้วกำลังไป เข้าใจแล้วทำไมรถแม่งถึงแต่ง เครื่องกันไอ้เหี้ย แรงที่ผ่านแล้วแต่งเครื่อง
โคตรมัน สำหรับนี้การจับกุมพ้นแล้วพ้นแล้ว
แล้วหนีพ้นไหมเนี่ย ไหนไม่เห็นชื่อไม่เห็นเลยวะอ๋อเนี่ยเหรอ
ฮะ
ไหนวะ เอาไม่ใช่ตรงหมู่บ้านเหรอ
ไม่ใช่กระดาษน้ำเงินน่ะ
ปลูกกัญชาไหนวะ
กระดาษน้ำเงิน
กัญชาที่อยู่ใกล้เมืองไง
ไม่ใช่ที่ปลูกที่โพเซสดิเพื่อน โพเซสล่างสุดอะ
ล่างสุดเลยเหรอ โอ้ยเฮีย
แป๊บเดียวอะเออ
ไปไวจังวะ
<laughs> กูหนีแป๊บเดียวอะกูบอกเลย
งั้นเดี๋ยวรอแล้วกันรอซ่อมรถเสร็จก่อนแป๊บนึง
เออเออเออ
เฮียเร็วชิบหายเลยว่ะ
<laughs>
นี่อยู่คนเดียวนะ
ไอ้เหี้ยเออดิอยู่คนเดียวดิ
แบบมัน
ไอ้เหี้ย ค่อยๆขับมาไม่ต้องรีบ
เปล่ารถยังซ่อมไม่เสร็จอันนี้ยืมรถไอ้แดงมาก่อน
เย็ดแม่แล้วตำรวจ7 คนนะมึง ไอ้สัตว์
มันมาอยู่เฮียอะไรเซิร์ฟนี้เนี่ย
ไอ้เหี้ย
ซวยกูแกกูมาผิดทาง
เฮ้ยมันจับโจรมาเขาจับโจรได้
ไอ้เหี้ยตำรวจ
ช่วยอีกช่วยอีก
ตำรวจตั้งด่านแดมลืมบอก
ฮะ ไอ้เหี้ย
ตำรวจตั้งด่านตรงนั้นนะ
คุณตำรวจต้องช่วยอีกเร็ว
เออที่ดำหนีมาได้แล้วเนี่ยแม่งตอนแรก
เออ
อีกสักที
แม่งบอกเลย
ตำรวจต้องลองอย่างสุดความสามารถ
โคตรมันอะ
เออเสียงมันขาดขาดหายหาย
โคตรมันอะโคตรมันอะเมื่อกี้
เออถือว่ามีสีสันดีนะ
อืม
ไอ้มันกูอยู่กับตำรวจเนี่ยกูเป็นผู้ช่วยตำรวจอยู่
โอเคโอเค
เมื่อกี้
คุณตำรวจแหกด่านคุณตำรวจเขาจะแหกด่านคุณตำรวจ
ไปรับหน่อย
แหกด่านแล้ว
ตำรวจอยากได้โซฟาโก้จังเลยอ่ะ
เราแก๊งตัวเองทั้งนั้นอะไรที่จะแหกด่านอะ
อือฮึ
แหกดาเนาะแหกดา
ไอ้เหี้ย
แหกด่านอะไรคุณโลรถคว่ำขนาดนั้น
เนาะ
อือฮึ
ไอ้เหี้ยโคตรมันไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เอ้ยผมโดนขัง
แม่งจะเยอะ
อุ้ยไอ้เหี้ย มีคนโดนเมกะชายเหี้ย
แม่งจะ
ลองไม่เคยซื้อ
แม่งจะยึดรถแดมเว้ยไอ้สัตว์
รบกวนเปิดวงเหลืองหน่อยครับ
อ๋อรถคุณดำมันสีใต้ท้องก็มีอะ
ใช่ใช่ใช่แล้วมันขับตามแดมไม่ทัน
คุณตำรวจ คุณตำรวจฝากชนรถหน่อยได้ไหม
มันชนไม่ได้
ไอโกมไอโกมเมนนี่มันไอ้นี่ได้ปะ
เออนึง
มันโดนจับปะเนี่ย
ฮัลโหล
เออ
มายังมายังเพื่อน
กำลังไป ไปรถว่อนว่อนเมืองเลยวะ
ไอ้เหี้ยมันตั้งด่านตำรวจอะคน
ตรงไหน
คนโดนยาเต็มเลย
แล้วในแก๊งเราโดนบ้างมันอ่ะ
ไม่รู้ว่ะเชิงเหมือนโดนว่ะไม่รู้โดนเปล่า
แล้วตั้งด่านตรงไหนกันวะ
เดี๋ยวไปถามก่อน ไอ้โรมน่าจะโดนจับเข้าคุกไปแล้ว
เรียบร้อย ไปไหนในตลาดกลางเมืองนะ
เออไปกะลาดเอ้ยกะลาดไม่กลางเมืองดิเพื่อน
ทำไมตำรวจจำได้เหรอ
เออขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อย แล้วรถกูไปจอดไว้ตรงไหนอะ
เพราะนัดรวมตัวตรงนั้นน่ะ เฮ้ยลองไปเย็บดูก่อนไม่เป็นไร
ใช่เหรอ เขาตั้งด่านอยู่ตรงไหน
ไม่รู้
ก็ต้องถามก่อน
เพื่อนนัดก็นัดให้พวกนั้นไงไปอยู่ที่นั่นน่ะไอ้ที่ไปดิฟกับเรามา
อ๋อเหรอ
เออไม่งั้นพรุ่งนี้กูต้องเปลี่ยนสีรถแล้ว แม่งคงจำสีรถกูได้อะ
มันไล่จับมึงปะล่ะก็ไม่ได้ไล่เลยเออ
ไม่ไล่ไม่เห็นไม่เห็น
ก็ไม่ได้ไล่จับ มันไล่จับกูคนเดียว
ทำไมรถกูเป๋ข้างวะ เฮ้ยรถที่อะไรน่ะ แท็กซี่เหรอวะ
เออไอ้เหี้ยแต่รถกูหายไปจากแมปเฉยเลย อะไรวะ
ตำรวจมึงมาทำเหี้ยอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
แม่งมาดัก แม่งตั้งด่านไอ้เหี้ย
ปาเราถูกกฎหมายนี่เอ้าโดนเรียกเหรอ
คุณเอคุณเอคุณเออยา
คุณเอเกมเหรอ
เออ
ตำรวจตรงไหนวะตรงคาสิโน
เฮ้ยก็เขา
ไม่รู้อ่ะ
ไหนวะ
ตำรวจคนนั้นเขาเรียกอ่ะ
คาสิโนตรงที่แข่งรถเหรอ
ออกซ้ายเหรอครับโอเคครับผม
คุณตำรวจจัดการคนนั้นให้ยังตำรวจชื่อแมวอะ
อะไรมา
คาสิโนไหนวะ
จัดการให้ยังจัดการให้ยัง
คาสิโนตรงไอ้ที่แข่งรถปะ
เอาให้ตายเลยนะตบตบตบให้ตายเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาก็ให้ตายอีกอ่ะ
คนเดิมครับ
มีใครมีของแดงบ้างเดี๋ยวผมป่วนให้
คน
โดนกันไปหมดแล้วมั้ง
ผมค้นไปแล้วนะครับผมจะไปข้างบนนะครับ ใช่ใช่เอ้าคุณตำรวจ คุณตำรวจทำอะไรผม
คุณกิน
เอ้าคุณตำรวจ